อึ้งทั้งประเทศครับ ไม่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะพูดถึงพี่บิวจิตรฉรีญาแบบนี้ครับผม เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวโจ้ดีไซน์จะมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังนะครับ อ่ะ ขออัปเดตเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนนะครับ ผู้บ่าวคนแรกครับพี่น้องเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้เนาะในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ ยอดวิวกะทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม ยอดวิวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าวิว อ่า ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าวิว แล้วก็มียอดคอมเมนต์มากกว่า หกหมื่นแปดพัน คอมเมนต์ครับ แล้วก็มียอดกดไลค์มากกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ไลค์ครับ จุด หกหมื่นเจ็ดพัน ครั้งนะครับผม แล้วเพลงเพลงนี้นะครับก็ยังติดแฮชแท็กสองในมาแรง ตอนแรกขึ้นหนึ่งในมาแรงครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่อันดับสองในมาแรงในหมวดทั่วไปนะครับ ในหมวดวิดีโอมาแรง คือว่าวิดีโอในประเทศไทยของมือนี่อ่าตอนแรกอุ๋งอิ๋งขึ้นมาอันดับหนึ่ง ตอนนี้ลงไปอยู่อันดับสองนะครับ อันนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับผม แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ในหมวดเพลงครับ ในหมวดเพลงตอนนี้ตอนแรกอยู่อันดับที่ห้าแม่นบ่ครับ ตอนที่บ่าวโจ้ดีไซน์อ่านเมื่อตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบสามทุ่มแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สามในมาแรงในหมวดเพลงครับ เชื่อว่าจะทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนไปแตะหนึ่งในมาแรงได้แน่นอนครับผม อ่ะ แล้วเพลงเพลงนี้นะครับ สมบูรณ์แบบคุณภาพมากๆจริงๆเนาะ ผู้บ่าวคนแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คำร้องทำนองโดย สมคิดบุญน้อยครับ เรียบเรียงดนตรีโดยจินนี่ภูไทย โปรดิวเซอร์นะครับผมทนายเอกิติศักดิ์ อำนวยการผลิตโดยโจยมนินทร์ครับ โปรดักชั่นน้ำเพชรสตูดิโอ กราฟิกนะครับผมวิเลศจันทเขตครับ ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผม ปังอิหลีเกินว่าเจ้าแม่หนึ่งในมาแรงกำลังกลับมาทวงบัลลังก์หนึ่งในมาแรงอีกครั้งนะครับผมยอดวิวทะยานขึ้น เรื่อยๆ พี่น้องยอดวิวไหลมาก อืม แล้วมือนี่นะครับผมพอหลังจากที่ปล่อยเพลง ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ บิวจิตรฉรีญาบุญธรรม พี่บิวจิตเพิ่นได้แชร์ ได้แชร์นะครับ เป็นแชร์เพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งออกมานะครับ ในหนาเฟซแล้วก็แท็กไปหาอุ๋งอิ๋งกับบอสโจบอกว่า เพลงน้องสาวมาแล้วค่ะปังทุกเพลงอ่ะบิวจิตว่าจังซี่ แท็กหาหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แท็กหาน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับแล้วที่นี่พี่น้องครับ เรื่องที่ผมจะมาเล่าสู่ฟังคือ ล่าสุดพี่น้องผู้ใดได้เห็นแล้วแน่ บิวจิตรฉรีญา ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บิวจิตรฉรีญาเป็นโพสต์โพสต์นี่นะครับของ ของน้องบิวจิตเนาะเป็นโพสต์นี้นะ ผมสิอ่านโพสต์สู่ฟัง และทำไมเกี่ยวอะไรกับอุ๋งอิ๋งผมสิมาบอกสู่ฟังนะครับบิวจิตรฉรีญาโพสต์บอกว่า จะดังไม่ดังไม่เป็นไร มีความสุข ที่ได้ทำและอยากให้ทุกคนฟังเพลงของบิวและมีความสุขเมื่อคุณมองมาที่ฉันฉันอยากให้พวกคุณทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะและมีพลังบวกหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ทำเพลงแนวอื่นๆบ้าง หนูยังยืนยันว่าหนูจะทำหมอลำ และสืบสานไปเรื่อยๆ ให้คนเพิ่นได้ว่ามาเบิง อีบิวย้อน มันห้องหมอลำ อ่าที่โพสต์ไม่ได้บ่งบอกว่าตัว ตัวดิฉันเป็นหมอลำที่เก่งอย่างแต่อย่างใดนะครับอ่า ข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้ที่กำลังเรียนรู้และสืบสานหมอลำของคนอีสานต่อไปบิววาจังสี่นะครับผม แฮชแท็กน้องมันหมอลำแฮชแท็กหมอลำมันอยู่ในสายเลือดอ่า แล้วก็ ชื่อเพลงของเพิ่นเนาะดอกแคที่อ้ายลืมของบิวจิตรฉรีญานะครับศิลปินบิวจิตรฉรีญาคำร้องทำนองโดย การ การแวกนะครับการเวกเนาะขออภัยครับเรียบเรียงดนตรีโดย บุญหลงมงคลพรครับแฮชแท็กประถมเอนเตอร์เทนเมนต์แฮชแท็กน้ำเพชรสตูดิโอ แล้วก็แฮชแท็กธีรวัฒน์เจียงคำนะครับสงกรานต์นี้เตยยั่วยั่ว พร้อมกันทั่วประเทศจ้า Makeup by ปอปานินนะครับแล้วก็ hair by สดาวุฒเนาะอ่านี่นะครับอุ้ยสวยๆ เป็นโปรเจกต์เพลงใหม่ของของสาวบิวจิตนะครับชื่อเพลง ดอกแคที่อ้ายลืมนะครับผม สงกรานต์นี่ได้ม่วนแน่นอนได้ยาวแน่นอนนะครับ สวยเนาะมาลุคนี้คือสวยเธอเลิศบิวจิตเธอเลิศ เต็มสิบให้สิบเอ็ด คะแนนเต็มสิบให้สิบเอ็ด อ่ะแล้วที่นี่ครับเฮาสิไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเพิ่งเด้งมามือนี่เองแต่จริงๆโพสต์โพสต์เนี้ยบิวจิตรฉรีญาเพิ่นโพสต์ตั้งแต่สามมือที่แล้วนะครับสามวันที่แล้วแต่ ล่าสุดอีหลาอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพคอมเมนต์บิวจิตรฉรีญาครับ อ่า นี่ครับพี่น้องครับ เท่าไหร่มาเนาะ คอมเมนต์ก็เยอะมากนะ มีคอมเมนต์ศิลปิน มีคอมเมนต์คนดังๆหลายคน อย่างวงศกรลำเพลินวงศกรกลับมาคอมเมนต์ว่าดังๆเด้อ อาจารย์บิ๊กพุ่มบรินก็บอกว่าสวยว่าสั้น ออฟสุรพลหมอลำไอดอลเขาบอกว่าชอบสืบสานต่อไปเรา อืม ก้อยชาลินีก็บอกว่าสุดเฮ็ดดีคัก บอยศิริชัยกับคอมเมนต์ว่าไผนี่ คุณบิวก็เลยออกมาตอบว่าน้องเองจ้า นุ่นธิดาพรสายรักก็บอกว่า support นะคะ นุกเกอร์สยามภูไทยบอกว่าสวยแห้ง อ่า พระเอกจักรพันธ์จักรพันธ์ช้างก็บอกว่า ฮักฮักนางนางอ่ะฮักฮักนางแล้วที่นี่มาสะดุดคอมเมนต์หนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่งมาคอมเมนต์เองนะครับไหนล่ะ นี่นี่นี่คอมเมนต์นี่เนาะ ฮักพี่สาวค่า นี่คอมเมนต์อุ๋งอิ๋งแหม มาโพคอมเมนต์เมื่อสิบเจ็ดชั่วโมงที่แล้วมาบอกฮักบอกว่าฮักพี่สาวค่ะ อืมพี่น้องครับนี่ล่ะกำลังใจหลายคักบิวจิตรฉรีญา เธอมันเลิศ เฮาเชื่อว่าตอนนี้กะคนกำลังรอฟังเพลงใหม่เอ่อของเพลงใหม่ของบิวจิตเบิ่งเบิ่งเขาสิเปิดให้เบิ่งเด้อตัวอย่างเด้อ ใช่ละ อ่ะพี่น้องเบิ่ง ดอกแคที่อ้ายลืมเฮ้ยฉากเพิ่นแหม พูดนะ เออเอา ยั่ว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  อุ้ยเลิศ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 อืม นี่คือเว้าถึงที่ผมจะมาซื้อในมือนี้ก็คือเป็นความหักความแพงของศิลปินในวงการหมอลำที่เพิ่นหักเพิ่นสนับสนุนเพิ่น support ซึ่งกันและกันอย่างเช่นมือนี้แม่นบ่ครับที่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งปล่อยออกมา สาวบิวจิตนะครับผมนางเอกบิวจิตของเฮาก็ได้แชร์เฝ้าแชร์ออกมาเลยที่หน้าเฟซส่วนตัวจิตรชริยาบุญธรรมแล้วก็แท็กหาบอสโจแท็กหาน้องอุ๋งอิ๋งด้วยและก็เห็นผู้บริหารของวงประถมบันเทิงศิลป์ยังพอดาบสอประถมบันเทิงศิลป์แฟนเพจก็ได้แชร์เพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งออกมาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีบอสบอยสิริชัยก็ได้แชร์ออกมาเหมือนกันเห็นบอสแล้วศิลปินหลายๆคนก็ได้แชร์เพลงซอยอีหลาอุ๋งอิ๋งเขาก็จะเห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ในช่วงนี้ที่หมอลำอะครับเพิ่นกำลัง อ่าหมอลำกำลังเป็นกระแสแล้วเพลงหมอลำได้รับความนิยมมากแล้วทีนี้ตอนนี้หมอลำเริ่มทำเพลงกันออกมาเลยไม่ขาดสายนะครับแล้วก็ ทะยานขึ้นติดหนึ่งในมาแรงกันหลายๆคนหลายๆศิลปินหลายๆท่านเลยนะครับเพราะ จะมีการ support ที่ดีด้วยแหละจากหนึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ของหมอลำแต่ละคนสองจากเพื่อน เพื่อนร่วมวงการหรือศิลปินด้วยกันเพื่อนก็จะค่อยกดไลค์กดแชร์ผลงานซึ่งของซึ่งกันและกันอีกพี่น้องครับเนี่ยเป็นภาพที่น่ารักมากๆของวงการหมอลำ อืมหมอลำเป็นหักเป็นแพงกันครับพี่น้องครับ เนาะ เห็นแล้วรู้สึกว่ายังสาวบิวจิตโพสโพสเนี่ยแหละผมมักนะผมมักโพสของบิวจิตนะที่บอกว่า คือมีคนถามน้องน้องบิวนะว่าเป็นหยังคือบ่ลองเฮ็ดอันเพลงแนวอื่นแน่บิวจิตรฉรีญาก็บอกว่า คือหนูยังยืนยันว่าหนูจะทำหมอลำและจะสืบสานหมอลำเนี่ยไปเรื่อยๆอ่าอยากให้คนเพิ่นเอิ้นว่ามามาเบิงบิวจิตเนี่ยย้อนมันฮ้องหมอลำอืมที่โพสต์กับบ่ได้บอกว่าเจ้าของดีหรือเก่งแต่อย่างใดนะครับผมเพิ่นเป็นแค่เพียงผู้ที่กำลังเรียนรู้และก็สืบสานหมอลำของคนอีสานต่อไป ปังๆเด้อครับน้องบิวครับ ดอกแคที่อ้ายลืมนะครับ สงกรานต์นี้ว่าซั่นพี่น้อง สงกรานต์นี้ได้ม่วนแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ได้เข้ามาให้กำลังใจพี่บิวจิตรฉรีญานะครับ บอกว่าฮักเอื้อยเนาะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมสิแปลให้เบิ่งนะครับผมอุ๋งอิ๋งบอกว่าฮักพี่สาวค่ะนี่ครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็นข่าวสารที่บ่าวโจ้ดีไซน์ได้นำมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันในมื้อนี้นะครับใครเป็นผู้ใดกำลังฟังอยู่กับชื่นชอบคลิปของบ่าวโจ้ดีไซน์กับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจนำเด้อครับ ที่สำคัญนะครับผมมื้อนี้เฮามีภารกิจกันต่อคือปั่นยอดวิวซอยหนออุ๋งอิ๋งกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทะยานขึ้นหนึ่งในมาแรงในหมวดเพลงแล้วก็หมวดทั่วไปทั้งสองหมวดเลย แล้วก็ขอให้ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องไปแตะหนึ่งล้าน ห้าล้าน สิบล้านวิวภายในเร็ววันนี้เลยนะครับเชื่อว่าเฮ็ดได้แน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ